ใจเย็นของแล้วไม่ได้นะเขาลงแล้วใจเย็นใจเย็นเขาลงแล้วใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องไป นั่นแหละใจเย็น ตั้งเขาลงแล้วใจเย็นเลย ขยับแน็ก
พามาชมนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะ ที่สนามเจชนาธิปนะครับเด็ก รุ่นห้าสามนะครับเด็กรุ่นห้าสามก็อุ่นเครื่อง ก็ เป็นทีม ของ อะคาเดมี่ที่ฝึกกับพ่อจุ้งครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ที่ฝึกที่สนามเจชนาธิปแล้วก็เสื้อเหลืองเป็นทีมตัวแทนนะครับ ตัวแทนภูมิภาคนะมาจากภูเก็ตนะครับ เป็นตัวแทนภูมิภาคนะครับ ก็ ในอันนี้เป็นบอลเยาวชนเป็นบอลเด็กนะครับก็มาเกาะติดตามกันบ้างนะครับเพราะว่าบอลเด็กเดี๋ยวก็จะมี เหล่านี้แหละครับโตขึ้นไปก็อนาคตของชาติทั้งนั้นครับ คุณพ่อจุงบอกเลยว่าเป็นทีมแข็งเลยนะฮะ เนี่ยคุณพ่อจุงก็นั่งคุมอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีโค้ชอยู่ด้วยนะครับ คือซ้อมกันจริงจังนะครับ เนี่ย ดูเจ้าตัวผมทองไหมครับทักษะดีมากครับซ้ายขวาไวคิดไวทำไวครับ อัดแล้วยิง เนี่ยดูการเติมบอลเสื้อเหลืองฝั่งขวาครับนี่พอจุงบอกว่าแข็งมากครับทีมนี้ ใส่ไกลครับติด เจ้าเจไดครับผมทองนะครับ ก็พอจุงก็ได้ติวแล้วนะว่าไปข้างหน้านะ ให้ทำประตูด้วย อ่านจังหวะแล้วก็ต้องคิดถึงการทำประตูด้วยนะครับเอาบอลไปข้างหน้าต้องทำประตูให้ได้ก็ตัวรุ่นห้าสามครับก็ลองนับเอาว่าอายุเท่าไหร่ครับ ปีนี้ก็หกห้าครับก็อายุสิบต้นๆนะครับ ซัดไกลเรียบร้อยเปล่าโอ้โห โอ้โหดูทักษะโดนดักครับ โอ้โหดักดีมากครับช็อตนี้ มีมีแบรนด์เนมด้วยนะครับแบรนด์เนมก็เป็นหลานนะครับหลานของเจแล้วก็ตัวหน้าผมทองทองก็
อย่าให้ย้ายนะอย่าให้ย้ายนะใจเย็นนะระวัง
นะครับก็เป็นบอลเยาวชนนะบอลรุ่นนี้ครับ บอลเดี๋ยวเสื้อเหลืองนะครับเดี๋ยวทีมจากภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเตะ บอลเป็นตัวแทนภูมิภาคนะครับมาเตะที่ สนามบิ๊กนะครับสนามบิ๊กที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ก็ เป็นรอบสิบสองทีมนะครับสุดท้าย ก็ภาคละสองทีมนะครับภาคละสองทีม ภูมิภาคนะครับ
เจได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 สลับไปเจเจ
แข็งครับทีมนี้แข็ง ดูครับใครเผื่อใคร มีลูกหลานมีแววนะครับอาจจะมาฝากให้คุณพ่อก้องภพ ช่วยดูแลช่วยขัดเกลาให้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นซ้อมฟุตบอลอาชีพครับ มีโค้ชอาชีพครับ โอ้โหยิงเกือบโดนครับ ดูเราจะโต้กลับไวได้ไหมไม่ได้ฮะ โอ้ทักษะดีเด็กชุดนี้เล่นไวครับโอ้โหสวยมากครับ โอ้บล็อกอยู่คือ เด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากครับจำได้ว่าถ้ารุ่นเราเด็กๆยังไม่เก่งขนาดนี้เลยนะ มีเจได เจ้าผมทอง กระชากไปแล้วกระชากไปแล้วครับริมเส้นเข้าซ้ายแล้วยิงติดเซฟออกหลังไปได้ครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับ ใส่โอ้โห ก็มีชมเต็มสนามเลยนะฮะ ตามมาจากภูเก็ตก็มีนะครับ นี่ครับ เสื้อขาวนี้ก็คือโค้ชนะครับ เป็นโค้ชที่เคยสอนเจมาด้วยนะครับ เคยสอนเจชนาธิปมานะครับ ไม่แล้วครับทางฝั่งภูเก็ตครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นประตูนะ ครับเปลี่ยนตัวครับมีเปลี่ยนตัวเอา เจไดออกมาครับ เป็น สองสามหนึ่งนะครับ ให้แล้วไปครับดูการขึ้นเกมครับ <coughs> โอ้เรียบร้อยครับตีเสมอได้นะครับผู้จุ้งเปลี่ยนเกมเปลี่ยนตัวนะครับ แก้เกมเปลี่ยนตัว นี่ดูคุณพ่อโคชชิ่งครับ นี่คือการโคชชิ่งนะครับหรือการสอนนะครับการสอนไว้ทำระยะการยืน บอลค่อนข้างไวครับบอลเด็กนี่บอลเด็กนะไว ไม่มีช้าครับทักษะ ดูซ้ายขวาแตะ ยิงไกลครับ เคลียร์มาได้ครับทางฝั่งของทีมเยาวชนพ่อเจนะ ไหลออกซ้ายมาครับ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
มีบางลายอยู่ตัวหนึ่งครับ แตะเข้าขวาโดนลุม เกมเข้มข้นนะครับไม่ได้ดูแบบ โอ้คือคือเกมมีแท็กติกมีระบบนะครับ เป็นเกมมีระบบไม่ได้ ไม่ได้เล่นกันตามภาษาเด็กเหมือนยุคเรานะครับยุคนี้คืออย่างเด็กก็มีระบบครับต้องมีทักษะ มีเทคนิคระบบในการเล่นก็เป็นบอลเจ็ดคนนะครับ การโต้กลับครับ เกมไวมากครับ ไม่มีดึงช้านะครับ ไป ตัดได้แล้วก็ไปข้างหน้า transition ไวเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ ขวาง diagonal มาทางขวาครับ แล้วก็ จ่ายทะแยง สับหลอกเข้าซ้าย ตัดได้ครับช็อตนี้ก็ยังเป็นทางฝั่งของหูแข็งจริงครับ ตัวแทนภูมิภาค เนี่ยระดับ บอลเด็กตัวแทนภูมิภาคเลยนะครับ โอ้ ดึงเข้าขวาเข้าซ้าย ทักษะดีมาก เล่นต่อนะครับ อ่า บอลเล่นต่อครับ ไม่มีนั่งครับ เออ เนี่ย นี่คือ นี่คือบอลที่ดูเด็กไว้นะครับ นี่ขนาดบอลเด็กนะ คือล้มปุ๊บไม่มีมาโวยวายครับ เราเล่นต่อเลยครับ นี่คือมืออาชีพครับ โอ้โห ไขว้ช็อตนี้มาสวยมาก ปาดเข้าในไปติด ข้างหน้าเก็บบอลไม่ได้ครับ คือทีมนี้แข็งจริง ยิงมุมแคบครับ ยิงยัดเสาไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวโดนยิงไปครับ พอรับจะแคบเข้าพอรุกจะกว้างออกนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นแท็กติก ให้ดูนะครับ ยิงไกล โอ้โห โดนซ้ำ เรียบร้อยครับ ทีมนี้ภูมิภาคนะครับ จากภูเก็ตนะ แข็งจริงนะ กำลังเซตเกมนะครับ ก็ไม่สาดตูมตามนะครับ อันนี้เล่นแบบ build from back นะครับ ถ้าเป็นบอลใหญ่ก็เล่นแบบนั้นนะครับ ค่อยๆเซตขึ้นไปแล้วก็โอ้โหดูดูบอลดูการ press ครับ press เป็นระบบมากครับ ตัวหน้าเข้าแล้วก็ มีตัวรองครับ cover ถอยลงไปรอแล้วครับ ดูม้วนดูจะแก้ pressing ขึ้นไปได้ไหมครับ pressing กันสูงนะ ขึ้นกันสี่ตัวเลยครับ ขึ้นไปขึง
ขยาย
เนี่ยขึ้นมาครับ ขึ้นไปห้าตัวขึ้นทุกตัวครับ ทิ้งหลังไว้ตัวเดียว จบ นะมีเล่นสาม quarter ครับ จบ quarter แรกนะครับ ครับให้ดูเจ้าตัวนี้ไปครับ ที่ผมโฟกัสอยู่กับคนนี้ครับ ให้ดูอันนี้น่าจะอนาคตไกลครับฝีเท้าใช้ได้เลยนะครับ